สยบฟ้าพิชิตปฐพี บทที่เก้าสิบเอ็ด ศัตรูของคนทั่วหล้า ต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างบัดนี้คือชายชราธรรมดาธรรมดาทั่วไป ดังนั้นกิจวัตรในวันต่อต่อมาจึงไม่แตกต่างอะไรจากวันก่อนมันเพียงกินนอนเดินเล่นชมทิวทัศน์ดื่มน้ำชาฟังเพลง นั่งสับประงกมีเพียงอย่างเดียวที่พิเศษไปจากเดิม นั่นคือทุกวันจะต้องไปเดินเล่นในซอยสี่สิบเจ็ดเพื่อคอยเฝ้าดูสังสัง ตื่นนอนก็ต้องไปดูสังสังดื่มน้ำชาเสร็จก็ต้องไปดูสังสัง ฟังเพลงไปสับประงกไปเสร็จแล้วก็ต้องไปดูสังสัง สุดท้ายการเฝ้ามองสังสางได้กลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตประจำวันของมันไปแล้ว วันนี้เว่ยกวงหมิงหิ้วขนมกุ้ยหวาของร้านฝูหลงจี้เต็มสองมือ ไปที่ซอยสี่สิบเจ็ดท่านเห็นดารุณีน้อยถูกรถม้าประทับตราราชนิกูลคันหนึ่ง รับตัวไปแม้จะรู้สึกประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพียงแต่พอประตูร้านเหล่าปีใจปิดไม่ได้เห็นร่างที่ง่วนอยู่กับการทำงานมันก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง หลังยืนเหม่อลอยอยู่นานครึ่งค่อนวันค่อยนึกขึ้นได้ ถึงจุดประสงค์อันแท้จริงที่มาฉางอัน มันไม่เห็นเงาแห่งรัตติกาลนั่นนานแล้วไม่รู้ว่าเงานี้ไปซ่อนอยู่ที่ไหน ไม่รู้แม้กระทั่งว่าอยู่ในเมืองฉางอันหรือไม่ช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมามันถึงกับลืมเรื่องนี้ไปหมดสิ้น นึกแล้วก็ต้องส่ายหน้าให้กับความเหลวไหลของตัวเองมันเดินเอาขนมกุ้ยหวา ไปวางไว้หน้าประตูร้านเหล่าปีกใจแล้วดึงเสื้อบุฝ้ายที่เริ่มสกปรกให้กระชับตัว จากนั้นค่อยเดินลัดเลาะไปตามซอยที่เชื่อมต่อกันอย่างถี่ยิบราวกับใยแมงมุม ในเขตนครตะวันออกตรงไปอย่างจวนขุนนางทิ้งร้างแห่งหนึ่งในเขตนครใต้ ที่ปากซอยมีต้นไหวอยู่สองต้นใบที่เหลืองปริบจากขั้วหมุนพลิกพลิ้วอยู่กลางสายลมอย่างอ่อนแรง เทียบกับต้นไม้ใหญ่ที่ยื่นออกมาจากบ้านคนสองฟาก ทางของซอยที่ยังมีใบเขียวครึ้ม นับว่าขี้เหร่อัปลักษณ์จริงๆตรงกลางซอยมีจวนขุนนางสองหลังตั้งประจันหน้ากันอยู่ เว่ยกวงหมิงไม่สนใจจวนทางขวามือที่มีเสียงคนดังแว่วออกมาเป็นระยะระยะ แต่กลับมองจวนร้างฝั่งตรงข้ามที่มีร่องรอยของกระดาษปิดผนึก ประตูหน้าซึ่งถูกแดดฝนและกาลเวลาทำลายไปจนเกือบหมดเหลือแต่เพียงชิ้นส่วนเล็กๆที่เก่าติดอยู่กับสีร่อนลอกของประตู ขณะยืนสองมือไพล่หลังมองสิงโตหินที่แตกหักและคราบที่คล้ายเลือดแห้งกราง ตรงฐานด้านหลังดวงตาที่จมลึกในเบ้าก็สาดประกายลึกลับซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจได้ มันยืนอยู่นานจนลมหนาวหอบหนึ่งพัดซอกซอน เข้ามาทางสาบเสื้อมันไอออกมาสองทีร่างงองุ้มยิ่งค้อมต่ำลงกว่าเดิม ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังแทรกเสียงไอของมัน เอ๊ะมันปีนี้หนาวกว่าปีก่อนก่อนมาก แผ่นหลังเว่ยกวงหมิงยังคงงองุ้มขณะตอบไปว่า นานมากแล้วที่ข้าไม่ได้มาฉางอานจึงไม่รู้ว่าเหมันของฉางอานเมื่อปีก่อนๆเป็นอย่างไร กล่าวจบก็หันไปมองทางต้นเสียงเห็นคนผู้หนึ่งสะพายกระบี่ยาว เดินตรงเข้ามาเชื่องช้าคนผู้นี้คิ้วตรงตากระจ่างเกล้ามวยผมต่างนักพจน์ทั่วไป ชุดนักพจน์ที่สวมใส่อยู่ตัดเย็บจากผ้าฝ้ายธรรมดา รองเท้าสานจากหญ้าถัก ทุกก้าวเดินดูหน้าคลั่นคล้ามดั่งพยัคฆ์มังกร ใบไม้ร่วงและกรวดดินยังคล้ายบังเกิด ความย่นระย่อพากันปลิวบ้างกลิ้งบ้างกลบเข้าข้างทาง คนผู้นี้คือหลี่ชิงซานราชครูแห่งต้าถัง เจ้าก็อยู่ที่นี่อีกหลายปีจะได้ทำความรู้จักเหมันของฉางอานได้ดียิ่งขึ้น หลี่ชิงซานหยุดเท้าประโยคนี้บอกชัดว่าต้องการล้างตัวอีกฝ่ายไว้เป็นแขก หากเป็นอาคันตุกะที่เชิญมาต้าถางย่อมต้องเตรียมสุราบ่มนาน ชารสเลิศไว้คอยต้อนรับแต่หากเป็นอาคันตุกะที่มาโดยไม่ได้รับเชิญ อีกทั้งยังเป็นศัตรูที่มีความแค้นกันมาแต่ดั้งเดิม ที่บอกว่าล้างตัวไว้เป็นแขก ย่อมมีความหมายอีกอย่างหนึ่ง เว่ยกวงหมิงได้ยินเช่นนั้นก็ค่อยๆยืดตัวตรงร่างงองุ้มเปลี่ยนเป็นสูงใหญ่ขึ้นมาทันที บุคลิกอันน่าเกรงขามเต็มเปี่ยมด้วยพลังพลันปรากฏ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับราชครูแห่งต้าถางมันย่อมไม่ใช่แฉชราธรรมดาที่วันๆเอาแต่พุ้ยข้าวจิบน้ำชาแล้วก็เฝ้ามองสังๆอีกต่อไปแล้ว มันคือต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่าง ราชครูแห่งต้าถางผู้นำนิกายเฮาเทียนไฟใต้ที่ผ่านมาไม่เคยมีผู้ใดเห็นมันสำแดงฝีมือ เพราะด้วยฐานะที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไม่มีเรื่องใดให้มันจำเป็นต้องลงมือด้วยตัวเอง แต่แม้กระทั่งเด็กเล็กที่วิ่งเล่นซุกซนอยู่ตามหัวซอยท้ายซอยก็ยังรู้ว่าฝีมือของมันจะต้องลึกล้ำพิสดารอย่างแน่นอน มิเช่นนั้นมันอาศัยอะไรจะมาเป็นราชครูส่วนความคิดของคนที่อยู่ในโลกของการฝึกฌานนั้น ไม่ต้องพูดถึงราชครูหลี่ซิงซานคือยอดคนที่อยู่ในด่านรู้ชะตา มันไม่ลงมือก็แล้วไปแต่หากลงมืออานุภาพจะต้องสถานฟ้าสะเทือนดินอย่างไม่ต้องสงสัย เพียงแต่ว่าชายชราที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่คนธรรมดา มันคือต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างไม่ให้ถูกขังอยู่นานถึงสิบสี่ปี แต่ริ้วล้อเพียงจงรักภักดีก็ยังคงมีอยู่มากมาย จนแม้แต่เจ้านิกายก็ยังไม่กล้าวู่วามเอาชีวิตมัน ได้แต่จองจำเอาไว้สิบสี่ปีมานี้มันไม่เคยลงมือแต่พอลงมืออาสมเทพก็เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายครั้งใหญ่ และยังทำให้มันกลายเป็นนักโทษคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถหลบหนีออกจากศาลามืดได้ ราชครูแห่งต้าถางกำลังจะประจันหน้ากับเจ้าบัลลังก์หน่วยแสงสว่าง ของอาสมเทพแห่งสิริไม่ทราบว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร ทางซีหลิงมีจดหมายบอกมาว่าเจ้าร้ายกาจยิ่งศิษย์พี่ข้าก็บอกเช่นนั้นซ้ำยังบอกว่าอาจจะร้ายกาจกว่าเจ้านิกายเสียอีก หลี่ชิงสารพูดถึงตรงนี้ก็ยิ้มเล็กน้อย ข้าสำนึกเสียใจมาตลอดว่าเป็นเพราะปล่อยให้จิตถูกเรื่องราวทางโลกผูกพันไว้จึงไม่สามารถรักษามรรคจิตให้บริสุทธิ์สงบได้ ดังนั้นหากเจ้าร้ายกาจกว่าข้าจริงข้าก็จะไม่ถือว่าเป็นเรื่องยากที่ยอมรับ และยังไม่ถือว่าเป็นความน่าอับอายขายหน้า ต้าเสินกัวหน่วยแสงสว่างกล่าวตอบ ฝึกฌานมาเนิ่นนานหากยังรักษามรรคจิตให้บริสุทธิ์ไม่ได้ก็ออกจากห้วงงมอยู่บ้าง ดังนั้นข้าจึงไม่เข้าใจเจ้าหลี่ชิงซานสีหน้าจริงจังขณะกล่าว เจ้าต่างกับเจ้าบัลลังก์พิพากษาและเจ้าบัลลังก์องค์การฟ้าศิษย์พี่กับข้าไม่เคยเห็นความทะเยอทะยานฝักใฝ่ในอำนาจบนตัวเจ้า กระทั่งการเผยแพร่แสงเจิดจรัสของเฮ่าเทียนให้สาดส่องไปทั่วหล้า เจ้าก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าใดนักเอาแต่มุมานะศึกษาคัมภีร์หาทางช่วยเหลือค้ำจุน ผู้ทุกข์ยากเจ้าเมตตาแต่ไม่ลงมาเกลือกกลัวเจ้าเฉยชาแต่ไม่ยินดีกับความเฉยชา เจ้าเป็นคนที่ดูเหมือนจะมีมรรคจิตบริสุทธิ์สงบอย่างแท้จริง ถึงตรงนี้น้ำเสียงหลี่ชิงสารเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ ดังนั้นข้าจึงไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดตอนนั้นจู่ๆเจ้าก็เปลี่ยนไปเพราะเหตุใดจึงต้องทำเรื่องเช่นนั้นจนต้องกลายเป็นต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างคนแรกของอาสมเทพ ที่ถูกคุมขังและยิ่งไม่เข้าใจว่าหลังจากเป็นอิสระแล้วไฉนเจ้าจึงยังมาที่ฉางอันอีกที่แท้เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ และยิ่งไม่เข้าใจว่าหลังจากเป็นอิสระแล้วไฉนเจ้าจึงยังมาที่ฉางอันอีกที่แท้เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ เรื่องราวทั้งหลายในโลกล้วนถูกเข้าเทียนวิขิตไว้จุดยืนของเรา ท่านได้ถูกกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วจุดยืนของข้าอยู่ที่บัลลังก์แสงสว่างภารกิจของข้าคือมองหาความมืดมิด ทั้งหมดมีเพียงแค่นี้ พูดจบต้าเสินกวนถวยแสงสว่างก็แหงนหน้ามองฟ้าใบหน้าปรากฏรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยเมตตา หากทุกคนเข้าใจจุดยืนและหน้าที่ของตัวเองอย่างถ่องแท้เรื่องราวในโลกก็เรียบง่ายขึ้นมาปีนั้นข้ามองเห็นความมืด เดิมที่หน่วยพิพากษาจะต้องค้นหาและทำลายซะ แต่ไม่มีผู้ใดยอมไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองข้าจึงได้แต่ต้องลงมือเสียเอง บันดึงสายตากลับมาที่หลี่ชิงสารกล่าวว่า ไม่ว่าเจ้าจะเห็นหรือไม่เห็นความมืดมิดก็อยู่ที่นั่นข้าไม่สามารถแทรกเป็นมองไม่เห็นหลี่ชิงซานใส่หน้าแย้ง ถ้าหากเรื่องในโลกล้วนถูกเข้าเทียนกำหนดไว้เช่นนั้นพวกเรายังต้องมาฝึกฌานเสาะแสวงหามรรคด้วยเรา หากความมืดอยู่ที่นั่นเฮ่าเทียนย่อมมีวิธีกำจัดเองหากเจ้าอยู่ในที่ในทางของเจ้าทำแต่ภารกิจของตัวเองให้ดีตอนนี้เจ้าก็คงยังเป็นต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างนั่งบัลลังก์ รับการกราบไหว้จากเหล่าสารสิทธิ์ไม่ใช่เป็นสุนัขไร้เจ้าของที่มีแต่คนไล่ฆ่าแบบนี้ ต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างเงียบงันไปหลี่ชิงซานมองไปหน้าเหี่ยวย่นของอีกฝ่าย แล้วก็อดนึกไปถึงชายชราหน้าตาใจดีที่ศึกษาค้นคว้าคัมภีร์นิกายอย่างวิริยะอุตสาหะอยู่ในเรือนพัก ข้างอาสมเทพเมื่อสิบกว่าปีก่อนไม่ได้ในใจบังเกิดความรู้สึกหลากหลาย มีทั้งความเห็นใจและชิงชังปะปนกันมันถอนใจยาวกล่าวว่า ผู้ที่ดำรงตำแหน่งต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างต่างก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญาล้ำเลิศ แน่วแน่มุ่งมั่นศึกษาหลักคำสอนของนิกายมากกว่าผู้ใดแต่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่าง กลับเป็นบุคคลที่ออกนอกลู่นอกทางง่ายที่สุดยิ่งโดดเด่นเพียงใดก็ยิ่งใช่ ต้าเสินกวนที่เดินทางเข้าไปเผยแผ่ คำสอนในทุ่งร้างเมื่อพันกว่าปีก่อนก็เป็นเช่นนี้ต้าเสินกวนที่สาบสูญไปในทะเล นานหายเมื่อหกร้อยปีก่อนก็เป็นเช่นนี้แล้วนี่เจ้าก็มาเป็นอีกคน ทำเอาข้าคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกเจ้าล้วนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป ดังนั้นจึงยืนกรานว่าสิ่งที่ตนเห็นเท่านั้นจึงจะเป็นจริง และยังเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเพราะเหตุนี้ยิ่งนานไปก็ยิ่งเดินออกห่างจากโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นทุกที ได้ฟังวาจาที่เต็มไปด้วยความจริงใจนี้แล้วเว่ยกวงหมิง ก็คล้ายจะรู้สึกหวั่นไหวอยู่ใจอยู่บ้างแต่สักพักสีหน้ามันก็กลับคืนสู่ความสงบเฉยชากล่าวว่า มองเห็นก็คือมองเห็นสิ่งที่ดวงตาอันสว่างไสวมองเห็นก็คือสิ่งที่ดำรงอยู่ในภววิสัย เรื่องที่ผู้อื่นมองว่าเพ้อเจ้อไม่มีมูลก็เป็นความจริงได้เช่นกัน เห็นอีกฝ่ายดื้อดึงดันหลี่ชิงซานก็เริ่มมีโทสะพูดตำหนิเสียงเข้ม แต่นอกจากเจ้าแล้วไม่มีใครคิดเช่นนั้นเมื่อสิบสี่ก่อนเจ้าปลอมคำสั่งของเจ้านิกายให้หลี่เพ่ยเหยียน กับเซี่ยโหวทำเรื่องเลวร้ายเหล่านั้นขึ้นมาฝ่าบาททรงเกรี้ยว เจ้านิกายก็เดือดดาลหากเจ้าไม่ได้คิดอยากเป็นศัตรูกับคนทั่วรา แล้วคนทั่วราจะเป็นศัตรูกับเจ้าได้อย่างไรฝ่าบาทกับเจ้านิกายจะคิดตรงกันได้อย่างไรว่าเจ้าสมควรตาย แล้วเจ้าผู้ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของคนทั่วทั้งแผ่นดิน จะถูกจองจำเป็นเวลานานถึงสิบกว่าปีแบบนี้ได้อย่างไร เว่ยกวงหมิงแย้งคืน อ่าไม่ได้ปลอมคำสั่งเจ้านิกาย หลี่ชิงสารเลิกคิ้วถาม จะบอกว่าเจ้านิกายเอาเจ้าเป็นแพะรับบาปอย่างนั้นหรือเว่ยกวงหมิงย้อนถามเสียงเรียบ ใครกล้าเอาข้ามาเป็นแพะรับบาป แต่เรื่องนั้นถึงอย่างไรก็เป็นฝีมือของเจ้าถูกต้อง หรือว่าเจ้าไม่เคยคำนึงถึงความรู้สึกของฝ่าบาทกับเจ้านิกาย ความรู้สึกของจักรพรรดิต้าถางกับเจ้านิกายเกี่ยวข้องอันใดกับข้า น้ำเสียงเว่ยกวงหมิงราบเรียบราวกับผิวน้ำในทะเลสาบที่จับตัวแข็งในฤดูหนาว ราวกับว่าเรื่องในอดีตที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมันจนเป็นผลให้ต้าถางกับอาสมเทพแห่งซีหลิง ต้องโกลาหลปั่นป่วนเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ สายตาหลี่ชิงซานเย็นเยียบขณะถาม หลังออกจากที่คุมขังได้ก็ต้องมาฉางอานหรือเจ้ายังไม่ปล่อยวางเรื่องนั้น เว่ยกวงหมิงไม่ตอบ หลี่ชิงซานเหลียวมองจวนแม่ทัพที่เก่าโทรมผุพังก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าใจ เพราะคำพูดของเจ้าประโยคเดียวคนบริสุทธิ์ไม่รู้อิโนอิเหน่ต้องมาตายกันเป็นเบือที่จวนแม่ทัพต้องมีสภาพเช่นนี้ เป็นเพราะเจ้าประทานให้หรือยังไม่พอใจอีก เว่ยกวงหมิงตอบด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ถูกต้องเพราะยังมีคนรอดไปได้หนึ่งคนในตาดำของหลี่ชิงซานหดเล็กแฝงแววแตกตื่น ตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นอาสมเทพชินอ๋องหรือแม่ทัพใหญ่ของแคว้นเจ้าล้วนแล้วแต่เห็นด้วยกับความคิดของข้า ไม่มีใครยินยอมให้บุตรของหมิงหวางมาเกิดในโลกทว่าหลังจากจบเรื่อง มิรู้ว่าเป็นเพราะอะไรทุกคนต่างเข้าใจว่าข้าปั้นเรื่องขึ้นมาสิ่งที่ข้าเห็นนั้นไม่มีอยู่จริงหลี่เพ่ยเหยียนยังเข้าใจว่าตัวมันถูกข้าปลุกปลั่น จักรพรรดิของพวกเจ้าก็ทรงกริ้วไปนั้นมากดังนั้นทั้งๆ ทที่มีบางคน รู้ว่าในจวนยังมีผู้รอดชีวิตไปได้หนึ่งคนแต่กลับไม่ยอมสืบเสาะค้นหาถึงกระทั่งยังห้ามไม่ให้เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกด้วย เพราะเหตุใดข้าจึงต้องถูกจองจำนะหรือก็เพราะข้ารู้ว่าบุตรของหมิงหวาง ยังอยู่ในโลกนี้และยิ่งเวลาผ่านไปพลังของมันก็ยิ่งกล้าแข็ง มากขึ้นทุกทีข้าจึงต้องการค้นหามันต่อไปแต่คนบางคนไม่เชื่อว่า มีบุตรของหมิงหวาน ไม่เชื่อการดำรงอยู่ของมันหากปล่อยข้าสืบหาต่อระหว่างซีหลิงกับต้าถางอาจมีปัญหาขึ้นก็ได้ดังนั้นจึงจำต้องจับข้าขังเอาไว้ น้ำเสียงบานแฝงความสมเพชเวทนาขณะกล่าวต่อ เอาเต๋าซานต้าถางโลกทั้งโลกล้วนฟอนเฟไปหมดแล้วไม่ใช่ว่าข้าอยากจะเป็นศัตรูคนทั่วรา แต่คนทั่วล่ากำลังจะเป็นสหายของความมืดเป็นศัตรูความสว่าง ข้าคือต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างข้ามีนามว่าเว่ยกวงหมิง เช่นนั้นคนทั่วราก็คือศัตรูของข้า คนบางคนที่ว่าคือใคร ใครกันที่ไม่เชื่อตำนานบุตรของหมิงหวัง ใครกันที่สามารถทำให้อาสมเทพ เปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหัน ใครกันที่สามารถทำให้ต้าถัง เปลี่ยนจากเดือดดาลเป็นนิ่งสงบใครกันที่พอกล่าววาจาก็สามารถฝังเจ้าบัลลังก์หน่วยแสงสว่างจมดิน หลี่ชิงซานจู่ๆก็ยืนตัวแข็งทื่อในสมองผุดภาพอารามเก่าบนเขาเปี่ยวร้าง เมื่อหลายปีก่อนตอนอาสมเทพแห่งซีหลิงแต่งตั้งมันเป็นต้าเสินกวน มันเคยไปที่นั่นมาครั้งหนึ่งและแม้จะเป็นครั้งเดียวในชีวิตแต่มันกลับจดจำฝังใจไม่ลืม ร่างมันสะท้านขึ้นเล็กน้อยเมื่อนึกถึงร่างผอมเล็กในชุดเขียวของนักพจน์ยืนอยู่ริมหน้าผา เว่ยกวงหมิงกล่าวต่อ ข้าไม่รู้ว่าตอนนั้นเจ้ารามคิดอะไรอยู่แต่แม้ในใจข้าจะนับถือมันมากเพียงใดข้าก็ยังต้องยืนกรานในความคิดของตัวเอง บัดนี้หลี่ชิงซานค่อยตระหนักแท้ว่าที่แท้ผู้ที่จับเจ้าบัลลังก์หน่วยแสงสว่างขังไว้โดยไม่คำนึงถึงฐานะอันสูงส่ง ถึงกับเป็นนักพจน์ชุดเขียวและแล้วก็อดรู้สึกเลื่อมใสไม่ได้ที่ต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่าง ยังกล้ายืนกรานความคิดตัวเองเมื่ออยู่ต่อหน้าคนผู้นั้น เพราะข้าเชื่อในสิ่งที่เห็นดังนั้นจึงไม่อาจเลิกรา ประกายตาของเว่ยกวงหมิงทั้งสุขุมและลุ่มลึก มันกล่าวต่อว่า ช่วงเวลาที่ถูกขังอยู่ในสามืดข้ายังใช้ดวงตาคู่นี้สอดส่องมองโลกอยู่ตลอดเวลา และยังลงมือไปอีกครั้ง หลี่ชิงซานขมวดคิ้วถาม อดีเรื่องที่ชายแดนแคว้นเยี่ยนเนอะ เว่ยกวงหมิงไม่ได้ตอบรับตรงๆแต่กล่าวเสียงชื่นชาว่า น่าเสียดายที่ยังคงฆ่าคนผู้นั้นไม่ได้ข้าเห็นอย่างชัดเจนเงาแห่งรัตติกาลของมันยังเคลื่อนไหวอยู่ในโลกนี้ บัดเดี๋ยวเข้มบัดเดี๋ยวจางบัดเดี๋ยวดำรงอยู่บัดเดี๋ยวเลือนหายแต่ในช่วงหลังนี้เงานั้นเริ่มผนึกตัวหนาขึ้นทุกที เป็นการบอกว่ายิ่งนานมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นหลี่ชิงซานถามด้วยสีหน้าเครียดขรึม คนที่ตาเจ้ามองเห็นตกลงเป็นผู้ใดกันแน่มันอาศัยอยู่ในฉางอันนี้หรือ เว่ยกงหมิงตอบ ดวงตาข้าสามารถมองเห็นว่ามันดำรงอยู่แต่ไม่สามารถมองเห็นตัวตนของมัน วันนั้นข้าเห็นมันปรากฏตัวขึ้นในฉางอันรู้สึกร้อนใจยิ่ง จึงจำต้องมาฉางอันด้วยตัวเอง ปากบอกว่าร้อนใจแต่ใบหน้ามันยังคงสงบนิ่งหลี่ชิงซานเงียบไปนานคล้ายกำลังขบคิดเรื่องราวทั้งหมดแต่สุดท้ายมันก็ส่ายหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่านับแต่โบราณกาลมาจนถึงบัดนี้ยังไม่เคยมีผู้ใดพบเห็นโลกแห่งความมืด เป็นเวลาหลายปีแล้วที่จอมปราชญ์ออกท่องเที่ยวไปทั่วราได้ยินว่าเจ้าอารามเองก็กำลังสัญจรอยู่ทางแดนใต้ คิดว่าทั้งสองคนกำลังค้นหาโลกที่ว่านี้อยู่แต่จนบัดนี้ยังไม่มีวี่แวว หากแม้แต่บุคคลระดับนั้นยังหาไม่เจอเช่นนั้นโลกแห่งความมืดก็คงไม่มีอยู่จริง แต่เมื่อไม่มีโลกแห่งความมืดก็ย่อมไม่มีหมิงหวังเมื่อเมื่อไม่มีหมิงหวัง ก็ย่อมไม่มีบุตรของหมิงหวัง เว่ยกวงหมิงกลับกล่าวแต่เพียงว่า โลกแห่งความมืดดำรงอยู่จริงและมีหมิงหวังอยู่อย่างแน่นอน หลี่ชิงสารเจ้าไต่ฝ่ายขณะเน้นเสียงถาม เช่นนั้นโลกแห่งความมืดอยู่ที่ใดเว่ยกวงหมิงส่ายหน้า ข้าไม่รู้หลี่ชิงสารลุกไล่ เช่นนั้นเจ้าอาศัยอะไรมาบอกว่ามีโลกแห่งความมืด เว่ยกวงหมิงตอบ เพราะว่ามีจึงมีจู่ๆหลี่ชิงสารก็รู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปที่หน้าร้านขายธูป ตอนได้พบกับจักรพรรดิแห่งต้าถางเป็นครั้งแรกซึ่งตอนนั้นยังเป็นเพียงแค่องค์รัชทายาท จำได้ว่าอีกฝ่ายหน้าด้านและยังอายยิ่งกว่ามันหลายเท่าหากไม่ทุบตีให้น่วม ก็ไม่มีทางพูดคุยกันดีๆได้ เว่ยกวงหมิงเห็นสีหน้ามันก็ยิ้มแย้มกล่าวว่า เกี่ยวกับเรื่องที่โลกแห่งความมืดจะคืบคลานเข้ามากับเรื่องของหมิงหวังในคัมภีร์สวรรค์เล่มแสงสว่างก็มีการจดบันทึกไว้เพียงแต่คัมภีร์เล่มแสงสว่าง ได้ถูกผู้อาวุโสท่านนั้นนำติดตัวเข้าทุ่งร้างไปตั้งแต่เมื่อพันปีก่อน จากนั้นก็หายสาบสูญไปไม่มีใครพบเห็นอีกเลยดังนั้นจึงค่อยๆถูกลืมเลือน สุดท้ายกลายเป็นเรื่องเล่าและตำนานที่ไม่มีอยู่จริงหลี่ชิงซานขมวดคิ้วแย้งว่า แต่เจ้าก็ไม่เคยอ่านคัมภีร์สวรรค์เล่มนั้นเหมือนกันแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่ามีการจดบันทึกเกี่ยวกับโลกแห่งความมืดเอาไว้จริง อ่าไม่มีวาสนาได้อ่านก็จริงแต่เจ้าอย่าลืมผู้อาวุโสท่านนั้นกับข้าล้วนเป็นต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่าง พวกเรามีการสืบทอดเรื่องราวบางอย่างต่อกันได้โดยวิธีที่ไม่อาจอธิบายต่อคนนอกหลี่ชินซานใส่หน้าหยับจดบัญญา เจ้าบัลลังก์เคยคิดบ้างหรือไม่เพราะภาพลวงตาเรื่องเล่าที่ไม่มีอยู่จริงเจ้าถึงกับยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ กลายเป็นศัตรูกับคนทั่วรา เว่ยกงหมิงใส่หน้า เมื่อมรรคจิตใสกระจ่างสิ่งที่เจ้ามองเห็นย่อมสามารถเชื่อถือได้หลี่ชิงสารก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวขณะที่เท้าใกล้สัมผัสพื้นคล้ายมีกระแสอากาศปั่นป่วนหอบหนึ่ง แผ่พุ่งออกจากฝ่าเท้ามันจนฝุ่นดินและเศษไม้ และเศษใบไม้บนพื้นปลิวฟุ้งกระจายกระจาย ผู้ที่แค่เหลือบมองก็สามารถมองเห็นทุกสรรพสิ่งในโลกมีเพียงเฮ่าเทียนเท่านั้นแม้เจ้าจะนั่งบนบัลลังก์เทพ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าเป็นเทพเซียนและยิ่งไม่ใช่เฮ่าเทียน เว่ยกวงหมิงลดสายตาลงมองเท้าที่ก้าวออกมาของอีกฝ่ายถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เพราะข้าไม่ใช่เทพเซียนไม่ใช่เฮ่าเทียนดังนั้นเจ้าจึงไม่เชื่อข้าหรือ ถูกต้อง มือขวาของหลี่ชิงซานสั่นกระตุกคล้ายกำลังจับมังกรที่ดิ้นรน จะเป็นอิสระตัวหนึ่งส่วนกระบี่ยาวที่สะพายหลังก็ส่งเสียงคำรามฮึ่มๆคล้ายมังกรที่กำลังเหินขึ้นฟ้า ต่อให้เจ้าคือเทพเซียนในฉางอันก็ยังมีค่ายกลสยบเทวะอยู่ชุดหนึ่ง เว่ยกงหมิงใส่หน้า คิดว่าค่ายกลสยบเทวะคงไม่สนใจตาแก่อย่างข้าหรอก หลี่ชิงซานย่างเท้าเข้ามาอีกก้าวกระบี่ยาวในฝักยิ่งคำรามเสียงดัง มันกล่าวเสียงเข้ม ข้ารู้ว่าเจ้าจะต้องมาตรวจดูที่นี่จึงสั่งให้วางค่ายกลตาข่ายสวรรค์ไว้ทั้งสี่ทิศ อยากลองดูสักหน่อยว่าจะสามารถกักตัวเจ้าไว้ได้หรือไม่ ไม่มีทางหรอกเว่ยกงหมิงสีหน้าไม่สะทกสะท้าน แม้แต่ค่ายกลดักวิญญาณยังกักขังข้าเอาไว้ไม่ได้สัมมหาอะไรกับตาข่ายสวรรค์หลี่ชิงซานกล่าว ตาข่ายสวรรค์ก็คือค่ายกลเทพเจ้าที่เฮ่าเทียนถ่ายทอดมาหรือยังสู้ค่ายกลดักวิญญาณของเจ้าบัลลังก์พิพากษาไม่ได้ เว่ยกวงหมิงตอบ ที่ค่ายกลดักวิญญาณกักขังไว้คือใจที่ตาข่ายสวรรค์กักขังไว้คือสังขาร ทำใจให้หลุดพ้นย่อมยากกว่าทำสังขารให้หลุดพ้น หลี่ชิงซานเห็นด้วยคำพูดนี้จึงเปลี่ยนไปพูดว่า ค่ายกลสยบเทวะจะไม่ทำงานเพราะเจ้าก็จริงแต่ถ้าเจ้าคิดจะหนีก็จำต้อง ใช้พลังฌานออกมาทั้งหมดถึงตอนนั้นค่ายกลย่อมมีวิธีสยบเจ้าเอง เว่ยกงหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง ยามอยู่ในเมืองฉางอานข้าเป็นเพียงแค่ตาแก่ธรรมดาคนหนึ่ง หลี่ชิงซานกล่าว แต่เมื่อมีข้าอยู่ด้วยเจ้าไม่มีทางปลอมตัวเป็นตาแก่ธรรมดาคนหนึ่ง ไปได้หรอกเว่ยกงหมิงยิ้มขณะมองอีกฝ่ายย่างสามขุมเข้าหา จิงซานเจ้าเป็นคนวาสนาดียิ่งตอนยังเยาว์วัยก็ได้รู้จักกับจักรพรรดิแห่งต้าถัง จึงได้รับการเคารพกราบไหว้จากผู้คนต่อมายังถูกพจน์อาวุโสในอารามที่ออกจาริกเห็นหน่วยก้าน จึงให้ความรักความเอ็นดูชี้แนะแนวทางจนสามารถบรรลุดารู้ชะตาได้อย่างง่ายดาย แต่ก็เพราะวาสนาเจ้าดีเกินไปจึงไม่เคยผ่านประสบการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่เคยลิ้มรสชาติของความควรยิ่งใหญ่แล้วแบบนี้เจ้าจะสามารถขู่ให้ข้ากลัวได้อย่างไร หลี่ชิงซานถูกดูแคลนใบหน้ากลับปราศจากความขุ่นเคืองกล่าวยิ้มๆว่าก็เพราะเช่นนี้เมื่อครู่ข้าจึงบอกว่าหากข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า ก็เป็นเรื่องที่ชอบด้วยเหตุผลดังนั้นจึงไม่เคยคิดเหนี่ยวรั้งตนเจ้าไว้ด้วยลำพังตัวคนเดียว ดวงตาห้วยกัวหมิงค่อยๆเข้มขึ้นจนดำสนิทดุจสีนิล มันมองเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของพลังปฐมแห่งฟ้าดินบนถนน รับรู้ถึงเสียงลมหายใจที่มีมากขึ้นเรื่อยๆและใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่ยังคงกล่าวเสียงเฉยชาว่า อย่างที่ข้าพูดวาสนาเจ้าดีเกินไป ต้อนรับตำแหน่งราชครูใหม่ๆหลิวไปตัดสินใจท้าประลองกับเจ้าแต่กลับถูกเยียนเซอร์ขวางเอาไว้เจ้าจึงไม่เคยมีประสบการณ์ต่อสู้กับยอดผู้ฝึกฌานมาก่อนเลยในชีวิต จึงไม่มีทางเข้าใจว่าสำหรับคนอย่างพวกเรา จำนวนศัตรูไม่มีความหมายอะไรเลยในการต่อสู้นอกเสียจากว่า พวกมันจะมากันมืดฟ้ามัวดินจนถึงขั้นพื้นถล่มแผ่นดินทลาย อย่างมิทันขาดคำใบไม้แห้งที่ยังไม่ทันร่วงหล่น ตกลงสู่พื้นก็ปลิวคว้างขึ้นอีกครั้งเงาร่างจำนวนหลายสิบพร้อมหน้าไม้ในมือพลันปรากฏตัวขึ้นที่ต้นซอยท้ายซอย ลูกดอกแหลมคมส่องประกายแวววับ สายที่ง้างตึงบ่งบอกถึงพลังดีดอันหนักหน่วงรุนแรงจะรู้สึกได้ ผู้ฝึกฌานสังกัดหน่วยเทียนสู่ในชุดขุนนาง สีน้ำตาลแดงที่กระจายกำลังอยู่รอบด้านเริ่มโอบล้อมเข้ามาภายในตลาดที่อยู่ห่างออกไปจอมไข่เวทที่รับผิดชอบจัดวางค่ายกลตาข่ายสวรรค์เริ่มถ่ายพลังจิตใส่สลักกลไม่หยุด และแล้วเสียงเกือกม้ากระทบพื้นก็ดังคลืนคลาน ไปทั่วสี่ทิศแปด ด้าน ฐานม้าเสียนฉุย ก่อดำที่มีอานุภาพสยบศัตรูไว้ทั่วปฐพีของต้าถางกำลังเร่งรุดมา หมายเหตุ ฐานม้าเสียนฉุย หรือกองกำลังเกราะดำเสวียนเจียจุน เป็นหนึ่งในสิบทหารม้าที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์จีนชื่อเสวียนย่อมาจากคำว่าเสวียนอู่ ซึ่งเป็นชื่อเรียกเต่าดำหนึ่งในสัตว์เทวะพิทักษ์สี่ทิศของจีน จูเช่วยหรือวิหกชาติพิทักษ์ทิศใต้ เสวียนอู่หรือเต่าดำพิทักษ์ทิศเหนือไปหูหรือพยัคฆ์ขาวพิทักษ์ทิศตะวันตก และ ซิงหลงหรือมังกรครามพิทักษ์ทิศตะวันออก ชื่อเรียกนี้จึงแสดงถึงความแข็งแกร่งมั่นคงและเป็นมงคลผู้แปลหลี่ชิงซานถอนสายตากลับจากกำแพงสีกระดำกระด่าง ของโจรแม่ทัพมาที่ต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างพลางกล่าวว่า แม้เจ้าจะเป็นเจ้าบัลลังก์แต่ก็ยังมีสังขารเลือดเนื้อเช่นคนธรรมดาวันนี้ข้าจะให้เจ้าตายอยู่หน้าโจรแม่ทัพ ถือเป็นการช่วยให้วิญญาณบริสุทธิ์มากมายในนั้นค้นหาแสงสว่างกลับคืนไปได้บ้าง เว่ยกวงหมิงกล่าวว่า ข้าคือแสงสว่างหลี่ชิงซานยิ้มเยาะ คิดไม่ถึงว่าถูกกักขังนานสิบสี่ปีคนที่รักษากฎที่กายเข้มงวดอย่างเจ้าจะกลายเป็นคนที่หลงลำพองตัวถึงเพียงนี้ เว่ยกวงหมิง กล่าวเสียงราบเรียบ ในเมื่อจอมปราชญ์ไม่อยู่ในฉางอานข้าก็คือแสงสว่างหลี่ชิงซานถึงกับเงียบงัน นับตั้งแต่มันก้าวเท้าเข้ามาคำพูดที่เจ้าบัลลังก์ด้วยแสงสว่าง โต้ตอบกับมันล้วนหน้าแตกจนใจมันสั่นสะท้านแต่ก็ไม่มีประโยคใดน่าแตกตื่นพรั่นพรึงเท่ากับคำพูดประโยคนี้ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวคำสนทนาอื่นๆล้วนไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป เสียงลั่นไกดังถี่ยิบลูกดอกอันแหลมคมพุ่งแหวกอากาศดังเฟี้ยวฟ้าวมาหาใหญ่ จู่โจมใส่เจ้าบัลลังก์หน่วยแสงสว่างจากทุกทิศทุกทางไม่เหลือช่องว่างให้หลบหลีกแทบจะในเวลาเดียวกันจอมไคเวทที่ซ่อนตัวอยู่ในตลาด ก็เริ่มเปิดสละค่ายกลตาข่ายสวรรค์พลังปฐมแห่งฟ้าดินหน้าจวนแม่ทัพพลันเกิดความปั่นป่วนก่อตัวเป็นเส้นสายจำนวนมากไขว้สลับกันเส้นแล้วเส้นเล่า จนกลายเป็นตาข่ายโอบล้อมร่างของเจ้าบัลลังก์หน่วยแสงสว่างเอาไว้อย่างหนาแน่น เสียงมังกรคำรามดังกระหึ่มกระบี่ที่หลี่ชิงซานสะพายไว้บนหลัง ดีดตัวออกจากฝักกลายร่างเป็นมังกรเขียวตัวหนึ่งไปในพริบตา นี่คือแผนซุ่มสังหารที่ต้าถางวางเอาไว้นานแล้ว เพราะเป้าหมายคือบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวจึงต้องเตรียมการอย่างรอบคอบหลายชั้นหลายเชิง นอกจากการจู่โจมโดยคนเหล่านี้แล้วยังมีแผนตามหลังอีกมากมาย ทว่าการรับมือของเจ้าบัลลังก์หน่วยแสงสว่าง แสนจะเรียบง่ายธรรมดาเห็นเห็นอยู่ว่าหาลูกดอกเต็มท้องฟ้ากับกระบี่มังกรเขียวกำลังจะเสียบร่างมันที่ถูกตะข่ายสวรรค์พันธนาการ พลังปฐมแห่งฟ้าดินเอาไว้แต่ดวงตาของมันกลับแค่ปล่อยลำแสงตรงแนวผุดผู้การออกมาลำหนึ่งก่อนมีลำที่สองที่สามตามมาถึงลำที่พันที่หมื่น และสุดท้ายจนถึงขั้นนับไม่หวาดไม่ไหวเจ้าบัลลังก์หน่วยแสงสว่างกำลังสาดแสงสว่างออกมา